ก็สวัสดีครับ วันนี้ช่างมั่วก็มาต่อน้ำให้ เพื่อนนะครับ การต่อน้ำของช่างมั่วก็ จะต่อเหมือนช่างปกติก็คงจะไม่ได้ เรามาดูนะครับว่าช่างมั่วต่อ น้ำแบบไหน จะใช้ได้จริงหรือเปล่า สมกับความหวังของ ที่เพื่อนเขาอุตส่าห์ตั้งความหวังให้ช่างมั่วมา ทำระบบน้ำให้หรือเปล่า มาดูกันครับ ช่างมั่วก็เดินน้ำมาจาก อันนี้ครับจากไอ้ อะไรนะไอ้มิเตอร์น้ำ พอดี บ้านเขาทำเสร็จแล้วเขาเพิ่งมาบอกให้ช่างมั่ว ในการเดินน้ำให้ช่างมั่วก็เลยมาเดิน เดินบนปูนนี่ครับจริงๆมันมีระบบน้ำของเขาแล้วแหละอยู่ใต้ปูน เขาซื้อแทงเนี่ยมา หนึ่งพันห้าร้อย ลิตร เพื่อที่จะ กักเก็บน้ำเพราะว่าน้ำประปามันไม่ค่อยไหล ช่างมั่วก็เลยมาเดินเอาน้ำขึ้นแท้งให้ ถัดจากขึ้นแท้งก็เดิน สายเข้าไปนี่นะฮะ ในมุมเนี้ย แล้วก็เดิน ออกมาตรงเนี้ย ข้างล่างนี่ก็จะเจอเช็ควาล์วตัวนี้นะฮะ เช็ควาล์วกันน้ำย้อน ทำไมถึงใส่กันน้ำย้อนก็เพราะว่าเรามี มีแท้งน้ำฮะ เรามีแท้งน้ำนะ เราก็จะใช้ น้ำจากแท้งเนี่ย เข้าสู่ระบบน้ำ ก็เลยต้องใส่กันย้อนเพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้า ท่อประปาของ การประปา และในแท้งน้ำก็อยู่อยู่ไม่สูงฮะอยู่ไม่สูงดังนั้นเราก็เลยต้องใช้ปั๊ม ปั๊มน้ำ ของ HITAHCI มาช่วย HITAHCI สองร้อยวัตต์หรือสามร้อยวัตต์นี่แหละ ก็ ออกตรงนี้นะฮะ ตรงวาล์วเนี้ยเพื่อจะเปิดปิดน้ำ ออกจากแท้ง ออกมาปุ๊บ ช่างมั่วก็ แยกสามทาง เพื่อที่จะเข้าเช็ควาล์วอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ เช็ควาล์วตัวนี้ก็จะไหลลงนะฮะไม่ได้ไหลขึ้นนะ ไหลลงมา สู่เมน ท่อเมนเพื่อที่จะเข้าไป เอาน้ำใช้ในบ้าน เนี่ย ทีนี้ น้ำอีกสายที่มาจากแท้งนะครับ ช่างมั่วก็เอามาเข้ากับปั๊ม <coughs> เพื่อให้ปั๊มดูดน้ำ ปั๊มดูดน้ำแล้ว ก็น้ำก็จะเข้ามาที่สายเนี่ย แล้วก็มาเจอกับน้ำที่มาจากจากแท้งด้วย แล้วก็มาจากการประปาด้วย ก็เป็นสามระบบ เข้ามาที่เมน เพื่อนำไปใช้ในบ้าน แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ปัญหาที่เจอก็คือวาล์วมันตัดไอ้ปั๊มน้ำทำงานตลอด ช่างมั่วกำลังงงอยู่ว่าทำไมมันถึงทำงานตลอด มันเป็นที่ว่าน้ำย้อนกลับที่เช็ควาล์วหรือว่าน้ำภายในบ้านของเขามันรั่วอยู่แล้ว ปั๊มถึงได้ทำงานตลอดเวลา ช่างมั่วกำลังหาข้อสงสัยอยู่ ช่างมั่วก็เลยมาติดตั้งวาล์วน้ำเพิ่มขึ้นเพื่อว่าที่จะปิดระบบ สองระบบ สามระบบ ให้มันเหลือระบบปั๊มน้ำปั๊มเดียว เพื่อที่จะหารอยว่ามันรั่วตรงไหน เพราะว่าช่างมั่วก็ยังหาไม่เจอ
No, sir!
ก็งมต่อไปครับผม โอเค ก็มีแค่นี้แหละครับ